นี่น่าจะเป็นรองเท้า 2 คู่นะครับที่ถ้าผมจะต้องเลือกเอาไปลงงานวิ่งงานใดงานหนึ่งเนี่ยผมจะเลือกไม่คู่นี้ก็คู่นี้ แต่ทั้งคู่เนี่ยมี character ที่แตกต่างกัน และผมเลือกที่จะใช้งานในระยะที่แตกต่างกันด้วย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ JAY RUNS นะครับ และคลิปนี้นะครับเป็นคลิป comparison เปรียบเทียบนะครับระหว่างเจ้า Adidas Adizero Adios Pro 3 นะครับและเจ้า Nike Alphafly 3 นั่นเองนะครับโดยรองเท้าทั้ง 2 คู่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเฮ้ยมันเป็นรองเท้าที่ผมชอบทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าใครตามผมมาตั้งแต่แรกเนี่ยตัว Adios Pro 3 เนี่ยแทบที่จะเป็นรองเท้าสามัญของผมเลยก็เรียกว่าได้นะครับแบบผมใส่มันทุกงานจริงๆในปีที่แล้วเนาะเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยแกะออกจากกล่องแล้วใส่เลย ผมก็มั่นใจกับคู่นี้มากๆสำหรับเจ้า Adios Pro 3 นะครับแต่มาในปีนี้ครับ Nike ครับเปิดตัวเจ้า Alphafly 3 ขึ้นมานะครับและก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าเฮ้ยผมค่อนข้างประทับใจและก็ค่อนข้างชอบกับเจ้า Alphafly 3 มากๆด้วยนะครับซึ่ง 2 ตัวนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยในปีนี้ตลอดทั้งปีเนี่ยถ้ามันไม่มีใครมาโค่นไอ้เจ้า 2 ตัวนี้ได้อะผมรู้สึกว่าผมจะเอา 2 ตัวนี้แหละเป็นตัวหลักเลยที่ผมจะไว้ใช้วิ่งในงานแข่งรายการต่างๆเนาะต้องบอกก่อนว่ารองเท้าทั้ง 2 คู่นี้เนี่ยผมใช้เงินซื้อมาด้วยตัวเองเนาะเพื่อมาทำการรีวิวแล้วก็เพื่อมาใช้ในการวิ่งในการแข่งขันนะครับโดยทางแบรนด์ไม่ได้จัดส่งให้แต่อย่างใดนะครับและก็ความเห็นทั้งหมดของผมในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นความเห็นส่วนบุคคลของผมเองทั้งหมดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยว่าสเปคจะเป็นยังไงบ้างนะครับโดยตัวแรกเนาะเราจะเริ่มกันที่ตัวเจ้า Adidas Adios Pro 3 กันก่อนนะครับโดยเจ้า Adizero Adios Pro 3 เนี่ยมี Stack High นะครับส้นเท้าเนี่ย 39.5 ปลายเท้าเนี่ย 33 drop โดยรวมของคู่นี้อยู่ที่ 6.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วน้ำหนักนะครับในไซส์ 8.5 US เนี่ยตัวนี้ชั่งจริงนะครับอยู่ที่ 212 กรัมเท่านั้นนะครับตัดภาพมาที่เจ้านี่ครับ Vaporfly เอาเอ้ย Alphafly 3 นะครับตัวทีเจ้า Alphafly 3 เนี่ยส้นเท้าเนี่ย 40 นะครับมาเต็มๆเลยปลายเท้า 32 นะครับ drop คู่นี้เนี่ยอยู่ที่ 8มิลลิเมตรนะครับมี drop มากกว่าเจ้านี่เนาะตัวนี้ 6.5 ตัวนี้ drop 8 นะครับแต่น้ำหนักเนี่ยในไซส์ 8.5 US ชั่งจริงนะครับตัวนี้เนี่ย Alphafly 3 เนี่ยน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 200 กรัมเท่านั้น ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อแบบเทียบกับเจ้า Adios Pro 3 นะครับ คือจับอย่างเงี้ยรู้เลยว่าแบบ Alphafly 3 เนี่ยเบากว่าชัดเจนนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของหน้าผ้านะครับ หน้าผ้าของ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่แตกต่างกันเนาะ เจ้า Adios Pro เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้าผ้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Engineer Mesh เนาะ ก็จะเป็นผ้า Mesh นั่นแหละ texture จะแข็งๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการเจาะรูระบายอากาศเนี่ยรอบตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายอากาศของ Engineer Mesh ใน Pro 3 เนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าระบายอากาศดีมากนะครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย แต่ว่าด้วยความที่ texture ผ้ามันแข็งนิดนึงเนี่ยทำให้การที่แบบหน้าผ้าตัวนี้จะฟอร์มเข้ากับรูปเท้าของเราเนี่ยมันจะฟอร์มได้ดีไม่เท่ากับพวกผ้าที่เป็นอย่างแบบเจ้าตัวนี้อย่าง Alphafly 3 เนี่ยจะฟอร์มเข้ากับรูปเท้าได้ดีกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่าการล็อกกระชับของเจ้า Pro 3เนี่ยล็อกกระชับได้ดีครับทั้งปลายเท้ากลางเท้านะครับ ส่วนส้นเท้าเนี่ยอาจจะมีอาการส้นหลุดได้ในบางคนเนาะอาจจะแบบส้นมันอาจจะแบบเลื่อนๆนิดนึงเนาะซึ่งเป็นผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาสำหรับตระกูล Adizero ของ Adidas พอสมควรนะว่าตรงบริเวณส้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ล็อกดีอะไรขนาดนั้น แต่ว่าล็อกอยู่อะแต่ไม่ได้ล็อกแบบดีอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เป็นส้นที่ค่อนข้างมี structure นิดนึงเนาะไม่ได้ถึงกับแบบ ยวบยาบอะไรนะครับ มี pad มาให้สองข้างนิดนึงเนาะแล้วตรงนี้ก็มี pull tab มาให้นะครับ เชือกให้มาเป็นเชือกแบบบางๆเนาะแล้วก็ให้การมัดที่ดีนะครับ ในส่วนของลิ้นเนี่ยก็เป็นลิ้นบางเช่นกันมีการเจาะระบายอากาศนะครับ ในลิ้น ลิ้นนี่ก็โอเคมากนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับหน้าผ้าของเจ้า Pro 3 นะครับ มาต่อกันที่หน้าผ้า upper ของเจ้า Alphafly 3 เนาะ ตัวนี้เนี่ย Alphafly 3 เนี่ย upper เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น Atomknit 3.0 นะครับ ผิวสัมผัสเนี่ยรู้เลยว่าผิวสัมผัสเนี่ยจะค่อนข้างนุ่มกว่าเจ้าที่อยู่ในตัว Adios Pro 3 ชัดเจนนะครับ แล้วเจ้ารูระบายอากาศเนี่ยก็รอบตัวเช่นกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีความโปร่งมากกว่าเนาะในการระบายอากาศนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีพวกลิ้นรองเท้านะครับ จะเป็นแบบ body construction ก็เหมือน Sock Lite เนาะคือสวมเข้าไปได้เลยนะครับอย่างนี้ ดึงนี้แล้วก็สวมเข้าไปได้เลยแล้วก็เชือกเนี่ยเป็นเชือกของ Nike เนาะก็จะเป็นแบบมีแบบหยักๆบริเวณเชือกนะครับ ให้การรัดที่แน่นภายในทบเดียวเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเชือกโอเคมาก แล้วก็ความยาวถือว่าโอเคนะครับ heel เนี่ยก็จะมี structure ช่วงนี้ที่เป็น structure ค่อนข้างแข็งหน่อย แต่พอเป็นช่วงปลายเนี่ยจะค่อนข้างแบบยุบได้แล้ว แต่ว่าให้การบุมาที่ผมถือว่าค่อนข้างหนา และมีความสบายในการใส่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเทียบกัน upper 2คู่นี้เนี่ย ถ้าในแง่ของ upper แล้วเนี่ยต้องยอมรับจริงๆครับว่าเจ้า Nike Alphafly 3 เนี่ยทำ upper ออกมาได้ค่อนข้างดีกว่าเจ้า Pro 3 ค่อนข้างชัดเจนมาก ทั้งในแง่ของการกระชับหน้าเท้า เพราะ Alphafly 3 เนี่ยต้องยอมรับว่าเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยให้การกระชับเท้าในทุกๆ ส่วน เรียกได้ว่าดีมากๆ ส้นเท้าล็อกอยู่มาก และการระบายอากาศ 2 ตัวนี้เนี่ย Alphafly 3 ชนะเลิศครับ คือเอาไปวิ่ง ผมเอาไปวิ่ง 21 โลเนาะสำหรับ Alphafly 3 วิ่งล่าสุดที่งานปรานบุรี เมื่อเทียบกับเจ้า Pro 3 ที่เคยไปวิ่ง 21 เหมือนกันตอนบางแสน 21 นะครับ Alphafly 3 ให้การระบายอากาศที่ดีกว่ามากๆ เท้าไม่รู้สึกถึงการแฉะเลย โอเค อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยนิดนึงเนาะแต่ว่าการระบายอากาศเนี่ยต้องยอมรับครับ Alphafly 3 ให้การระบายอากาศที่ดีกว่า Pro 3 ชัดเจน การกระชับหน้าเท้า การกระชับส่วนต่างๆของตัวเท้าเนี่ยให้ติดอยู่กับให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรองเท้าเนี่ยเจ้า Alphafly 3 ทำได้ดีกว่า Pro 3 อันนี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับมาต่อกันในส่วนของ midsole แล้วกันครับ midsole ก็เป็นพระเอกหลักเนาะของรองเท้าแต่ละคู่นะครับทุกๆคู่แหละไม่ใช่แต่ละคู่โดยเจ้า Adios Pro 3 เนี่ย midsole ของเขาเนี่ยแน่นอนครับ Adidas ต้องคู่กับ Lightstrike Pro อยู่แล้วเป็น Lightstrike Pro 2 ชั้นนะครับ คั่นกลางด้วยเทคโนโลยี Energy Rod 2.0 เป็น carbon fiber rod นะครับที่เป็น 5 นิ้วเนาะวางแนวตามรูปกระดูก 5 นิ้วของเท้าเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง character ของเจ้าโฟมตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามัน Flyknit Pro เนี่ยมันเป็นโฟมที่มีความนุ่มแน่นและ firm นะครับ มันจะไม่ใช่โฟมที่มี character นุ่มอะไรมากมาย มันจะนุ่มแน่น firm เลย ก็คือแบบระยะยุบมันน้อยมากๆ มันจะเป็นการยุบนิดเดียวแล้วไปเลยนะครับในส่วนนี้ ต่อกันในส่วนเจ้า Alphafly 3 เนาะ Alphafly 3 เนี่ยแน่นอนครับโฟมของตัวท็อปของ Nike ทุกคนรู้อยู่แล้วคือ Zoom X นั่นเองนะครับ เป็น Zoom X 2 ชั้นเนาะ คั่นกลางเนี่ยด้วยแผ่น Flyplate นะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่ากว้างกว่าในรุ่น 2 ในรุ่น 1 ด้วยนะครับ Flyplate เป็นแผ่นคาร์บอนเต็มผืนเนาะ แล้วก็มาอีกกับเทคโนโลยีหนึ่งนะครับก็คือ Zoom Air Unit นะครับ มี 2 ลูกเป็น pod อยู่บริเวณช่วงบริเวณปลายเท้า แต่ในรุ่น 3 เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาค่อนมาทางกลางเท้านิดหนึ่งเนาะทำให้เรากดสูดได้ง่ายขึ้น แล้วกันวิ่งได้ง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องเน้นๆปลายเท้านะครับตัวนี้ ถามว่า character โฟม 2 รุ่นนี้แตกต่างกันไงบ้าง โอเค เราจะมาเริ่มกันที่ Pro 3 ก่อน Pro 3 ครับ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น character นุ่มแน่น firm คือมันไม่ได้เป็นโฟมที่นุ่มมากอะไรนะครับ มันจะค่อนไปทาง firm ซะมากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมีการ responsive ที่ค่อนข้างสูงมาก คือเราลงเท้าปุ๊บแล้วเราตบแล้วตบแล้วไปเลยนะครับ ซึ่งคนที่ชอบความเร็วเนี่ยจะชอบ feel อย่างเงี้ยมากกว่า ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมกับคู่เนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบมันในความ responsive ที่แบบตบแล้วไปเลย ตบแล้วไปเลยอย่างเงี้ยมากกว่าเจ้า Alphafly 3 เนาะแต่ถามว่าตัว Alphafly 3 เนี่ย midsole สเปคเป็นอย่างนี้ แล้ว feeling มันก็จะเป็น typical Zoom X อ่ะก็จะมีความตัวบล็อกตัวโฟมเนาะจะมีความแบบนุ่มและยุบลงไปค่อนข้างเยอะแล้วค่อยเด้งคืนนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยด้วยความที่มันมีตัว Zoom Air Zoom Unit อยู่ช่วงเนี้ยคือพอเราลงเท้าแล้วไปโดน Air Zoom Unit อ่ะมันจะยุบตัวนิดเดียว แล้วพอเจอ Air Zoom Unit ปุ๊บมันจะเด้งกลับทันทีนะครับ ซึ่ง character เนี่ยมันจะมีความนุ่มกว่าเจ้า Pro 3 ค่อนข้างชัดเจนแหละเวลาวิ่งอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าของคู่เนี้ยคือทำไมเราถึงชอบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น character ที่แอบคล้ายๆอ่ะแต่ว่า use case เรารู้สึกว่าเอาไปใช้ในระยะที่แตกต่างกันแล้วว่าน่าจะออกมา work ดีนะครับในส่วนนี้ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรองเท้าที่ถ้าผมต้องใช้ในวันนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเอาไปวิ่งแบบอัดๆเร็วๆเลยอ่ะแล้วแบบระยะแบบ 10 โลอย่างเงี้ย10 โลไม่ไปถึง half แบบผมว่าตัวเนี้ยผมว่าโอเคมากๆสำหรับในวันนี้นะ พอเราเจอ Alphafly 3 อ่ะเรารู้สึกตัวเนี้ยถ้าระยะ 10K ผมยังรู้สึกไว้ใจกับเจ้า Adios Pro 3 มากกว่าใน character ที่มันมีความแน่นความ firm เนาะตบแล้ว responsive ค่อนข้างเร็วแล้วไปเลยนะครับแต่กลับกันถ้าเป็นระยะ half marathon หรือมากกว่านั้นน่ะผมกลับรู้สึกว่าเฮ้ยผมรู้สึก enjoy ที่จะใช้ Alphafly มากกว่าทำไม เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังด้วย Zoom X อะครับมันมีความนุ่มที่มากกว่ามันให้ความสบายกับเราในระยะไกลๆที่มากกว่า และคือพอมันมี Zoom Air Zoom Unit เนี่ยผมรู้สึกว่ามันนุ่มมันนุ่มยวบก็จริง ด้วยโฟมมันนุ่มยวบก็จริง ซึ่งถ้าเรากลับไปมองในเจ้า Vaporfly 3 เนี้ยซึ่งเป็นรุ่นที่ผมไม่ชอบเลย ผมรู้สึกว่ามันนุ่มยวบจนเกินไป ถามว่าตัวนี้มันมียวบไหม ผมว่า ถ้าไม่มี Air Zoom Unit ตรงเนี้ยมันจะยวบ แต่พอมันมี Air Zoom Unit ตรงเนี้ยมันทำให้รองเท้าคู่นี้มันเป็น character ที่มันนุ่มลงไปมันยุบลงไปก็จริง แต่ว่าพอเจอ Air Zoom Unit เนี่ยมันจะเด้งกลับทันทีและเด้งกลับค่อนข้างแรงด้วย มันทำให้เวลาผมวิ่งระยะไกลเนี่ย ผมยังรู้สึกว่ามันมีช่วงยุบให้ผมนิดนึง มันจึงเกิดความสบายในการวิ่งที่มากกว่าเจ้า Pro 3 นั่นเอง ผมรู้สึกว่าคู่นี้ตอนเอาไปวิ่งหาผมรู้สึกแบบเฮ้ยผม enjoy ผมฟินกับมันมากกว่า Pro 3 ด้วยความที่เฮ้ยมันยังมีความสบายให้เรานิดนึง แต่ว่าไม่ได้สบายจนนุ่มอะไรขนาดนั้นจนเกินไปเนาะคือนุ่มนุ่มให้นิดนึงแล้วแบบค่อยค่อยค่อย release พลังออกมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผม happy กับคู่นี้นะในการที่แบบเอาไปวิ่งระยะที่แบบเกินระยะเกิน 10 อะไรเงี้ยผม happy กับคู่นี้มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าไอเนี่ยวิ่งไม่ได้นะตอนบางแสน21ผมก็เอาคู่นี้แต่ว่าอีกสีหนึ่งไปลงงานบางแสน21มาเหมือนกัน ซึ่งมันก็โอเคแต่ถามว่าณวันนั้นที่ใช้ Pro 3 กับ Alphafly 3 อ่ะ คือถ้าตัดเรื่องสภาพอากาศตัดเรื่องสภาพร่างกายออกไปอ่ะผมรู้สึกว่า วันที่เราใช้ Alphafly 3 ผมรู้สึกผมวิ่งสบายกว่า วันที่ผมใช้เจ้า Pro 3 ในระยะ half เนาะคือรู้สึกว่ามัน save energy เราได้มากกว่าในระยะนั้น และผมรู้สึกว่าไอ้ช่วงจังหวะที่ รู้สึกจริงๆอ่ะก็คือแบบช่วงที่แบบขาเราแบบเริ่มไม่มีแรงอ่ะเรื่องช่วงแบบจะใกล้ๆเข้าเส้นและโล2โลสุดท้ายอ่ะผมรู้สึกว่าไอ้ Pro 3อ่ะคือมันไปเรื่อยๆของมันได้ จนถึงเส้นนั่นแหละ แต่ว่าพอจังหวะที่เราจะเร่งในช่วงที่ขาเราเปี้ยขาเราแบบขาหลอยอ่ะรู้สึกว่ามันจะเร่งยากกว่าเจ้า Alphafly 3 ค่อนข้างชัด ซึ่งวันนั้นนะผมเอาไปลงปานเนาะซีนิกปานบุรี ไอ้ช่วง โล2โลสุดท้ายผมใส่กับตัวเนี้ย pace เฉลี่ยตอนนั้นประมาณ 3.30 ถึง 3.15 ราวๆนั้นช่วงแบบ 2 โลสุดท้าย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผม happy มาก คือมันเป็นรองเท้าที่เร่งง่ายมาก ถึงแม้เราวิ่งมาแบบ 10 กว่าโลแล้วจะถึงเส้นชัยที่ระยะ 21 แล้วผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย เมื่อถึงระยะนั้นนะผมรู้สึกว่ามันเร่งได้ดีกว่า มันแบบ มันเร่งง่ายกว่า มันแบบด้วยความเบาแล้วด้วยความแบบดีดเด้งของมันอ่ะมันค่อนข้างทำให้เราเร่งความเร็วได้ง่ายกว่า แล้วก็ทำให้เราใส่สบายมากกว่าระยะยาวๆ แต่กลับกันตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอระยะยาวมันเร่งยาก แต่ว่ามันพาเราไปได้เรื่อยๆ มากกว่าเนาะแต่สำหรับระยะสั้นเนาะ 5K 10K เนี่ยผมกลับชอบเจ้า feel ของเจ้า Adios Pro 3 มากกว่า เพราะอย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่โฟมมัน firm อะครับ พอโฟมมัน firm แล้วเราวิ่งระยะนั้นอ่ะ5ถึง10 อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอัดเต็มที่ ไอ้โฟมที่นุ่มๆของเจ้าAlphafly 3 เนี่ยมันกลับกลายว่ามันยุบเกินไปนิดนึงถึงแม้ผมจะบอกว่ามันยุบก็จริงแต่ว่าพอมันเจอ Air Zoom Unit มันเด้งกลับค่อนข้างแรงอ่ะแต่ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาตอนมันยุบแค่นั้นแหละแต่จับเจ้าเนี่ยมันกลายว่าพอมันไม่ค่อยยุบเยอะเนี่ยมันไปแล้วมันค่อนข้าง response เร็วกว่าในระยะ 5-10 เนาะผมจึงรู้สึกว่าเฮ้ยผมไว้ใจกับ Pro 3 มากกว่าถ้าในระยะ 5-10 ในการอัดแรงๆนะครับแต่ถ้าเป็นระยะ 21 ไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมรู้สึก comfort กับการใส่เจ้า Alphafly 3 มากกว่านั่นเองนะครับมาต่อกันที่พื้น outsole ของทั้งคู่เนาะก็แน่นอนตัว Adidas ก่อนเลยครับพื้น outsole ของ Adidas เนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วเป็นพื้น Continental เนาะแบบเต็มผืนนะครับก็แน่นอนครับ Continental เรา ไม่มีอะไรต้องพูดมากกับรองเท้าคู่นี้เนาะทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละมันผ่านการพิสูจน์มามากมายเพียงพอแล้วแหละว่ามันเป็นพื้นที่ให้การยึดเกาะที่ดีทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้งและแน่นอนครับความทนทานคู่นี้เอาอยู่แน่นอนทั้งพื้นทั้งเรื่องกาวไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับเจ้า Adios Pro 3 เนาะ กลับกันเจ้า Nike Alphafly 3 นะครับถามว่า พื้นก็เป็น rubber ปกตินี่แหละ ถามว่ามันจะทนไหมโอเคคู่นี้ มันยังไม่สึกอะไรมากมายเนาะระยะก็ใกล้ๆใกล้ๆ100 โลแล้วแหละช่วงหลังจากงานปานี่เบ็ดผมแทบไม่ค่อยได้ใส่มันเลยกลัวมันสึกไวนะครับมันก็ยังไม่สึกอะไรแหละแต่ถามว่าความทนทานเนี่ยเอาการยึดเกาะกันการยึดเกาะของไอ้พื้นเอาโซตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าพื้นแห้งเนี่ย ยึดเกาะได้ดีเป็นเอาโซที่ยึดเกาะได้ดีแต่ว่าพื้นเปียกหรือพื้นชื้นเนี่ยผมรู้สึกว่าจังหวะที่เราลงเท้าไปเงี้ยแล้วจะ toe off อ่ะมันจะมี feel อาการของการแบบ เรียกว่าอะไรอะฟรีทิ้งนิดนึงมันจะแบบปึ๊ดนิดนึงแล้วก็ค่อยไปเนาะซึ่งมันก็ทำให้เราเสียเวลาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่า ตัวนี้จะสังเกตหนึ่งว่าช่วงส้นเท้าเนี่ยมันไม่มียางเนาะอันนี้อย่าเรียกว่ายางแล้วนะ <laughs> มันไม่มียางเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ผมรู้สึกว่าใครชอบวิ่งลงส้นเนี่ยให้มองข้ามไปได้เลยเพราะ มันไปไวแน่ๆไอ้พื้นลักษณะตรงเนี้ยข้างล่างตรงส้นเนี่ยครับไปไวแน่ๆเนาะแล้วก็ความทนทานของคู่นี้ แน่นอนว่าผมไม่คิดว่ามันจะทนกว่าเจ้า Continental แน่ๆในเรื่องของพื้นนะครับและอีกอย่างก็คือ Nike ก็คือ Nike ครับว่า เราไม่รู้นะว่ากาวพี่แกจะแบบเสื่อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแกจะแยกร่างเองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คือแค่จับเราก็อย่างที่ผมพูดไปในหลายๆคลิปแบบว่าแบบแค่จับอะเราก็รู้แล้วว่าแบบไอ้คู่เนี้ยยังไงก็ทนกว่าคือหยิบทั้งคู่มาไอ้คู่เนี้ยแค่จับก็รู้แล้วว่าแบบมันทนกว่าไอ้นี่แน่ๆเนาะซึ่งเรื่องความทนทานก็ยังคงเป็นปัญหาของ Nike อยู่วันยันค่ำก็เฮ้ยเมื่อไหร่จะปรับปรุงเนี่ย ก็โดยสรุปนะครับสำหรับ2คู่นี้เนาะก็เป็นรองเท้าที่ดีมากๆทั้ง2คู่จากทั้ง Adidas และทาง Nike นะครับโดยสรุปนะครับเจ้า Pro 3 เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรองเท้าที่ มี feeling ที่นุ่มแน่น firm เนาะอย่างที่บอกไป ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ทุกคนใส่ได้ วิ่งช้าก็โอเค วิ่งเร็วยิ่งสนุก ถามว่าวิ่งช้าบางคนอาจจะไม่ชอบด้วยความที่มันมีความ firm นิดนึงเนาะในส่วนนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยถ้าผมต้องไปลงงานเนี่ยผมค่อนข้างไว้ใจมันมากกว่าเจ้า Alphafly 3 ในช่วงแบบระยะแบบ 5-10 กิโล เพราะด้วยความที่มันมีความแน่น firm นั่นแหละ มันให้การ responsive ที่ทันทีทันใดมากกว่า ตบแล้วไป ผมรู้สึกว่ามันสนุกมากกว่าในเจ้า Alphafly 3 นะครับ กลับกันในส่วนของ Alphafly 3 เนี่ยถามว่าเฮ้ยผมจะไปลง 5-10 ไหมผมแน่นอนครับผมคงไม่เอามันไปลง 5-10 โลแน่ๆเพราะด้วยว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยโฟมมันยังมีจังหวะยุบเยอะไปนิดนึง คือต่อให้มันยุบแล้วมันเจอ Air Zoom Unit ที่มันจะพร้อมส่งพลังให้เราเยอะๆก็ตาม แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยุบเกินไป ผมไม่รู้สึกชอบมันเท่าไหร่ในการเอาไปใส่ซัดเต็มที่ 5-10 โล แต่กลับกันคู่นี้พอไปวิ่งแบบไกลๆเนาะอย่างระยะ half เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรองเท้าที่ช่วยผ่อนแรงเราได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ในจังหวะแบบ ท้ายๆที่ขาเราแบบขาหลอยมากๆอ่อนแรงมากๆเนี่ยมันเร่งได้ค่อนข้างง่ายมากแล้วเร่งไปแบบไปได้แบบฉิวมากๆสำหรับเจ้าคู่นี้นะครับผมเลยไว้ใจมัน ในช่วงระยะแบบ half มากกว่าเนาะสำหรับเจ้าคู่นี้ ซึ่งคู่นี้เนี่ยถามว่าคนวิ่งช้าเอาไปใส่ได้ไหมสำหรับ Nike Alphafly 3 เนาะ ผมรู้สึกว่ามันก็ใส่ได้แหละ คือด้วยความที่มันลงเท้าง่ายขึ้นอ่ะมันไม่จำเป็นต้องลงบริเวณ Air Zoom Unit ซึ่งรุ่นก่อนๆมันจะอยู่ค่อนมาทางปลายค่อนข้างเยอะ รุ่นนี้มันค่อนมาทาง mid foot เยอะกว่า แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เว้าแล้ว มันค่อนข้างเต็มมากขึ้น ผมว่าคู่นี้วิ่งง่ายขึ้น แต่ถามว่าคนวิ่งช้าใส่ได้ไหม ผมว่าใส่ได้ครับ แต่ว่าคุณจะไม่ได้รับประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ เพราะอย่างที่บอกไปคู่นี้ แน่นอนใครใส่ Alphafly รู้อยู่แล้วว่ามันต้องลงแถวแถว Air Zoom Unit อ่ะ คือผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันลงช่วงนี้ก็ได้ เพราะ Air Zoom Unit มันก็ขยับขึ้นมาช่วงกลางเท้ามากขึ้น แต่ว่า เมื่อคุณวิ่งช้าแน่นอน 1 โอกาสที่คุณจะลงบริเวณ Air Zoom Unit มันน้อยมาก ต่อให้คุณลงช่วงเนี้ย คือพอลงไปอ่ะเราไม่รู้ มันก็จะ ไม่ได้รู้สึกเด้งแล้วกัน ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีดกลับ เท่ากับการที่แบบเราใช้คู่นี้แล้วเราสับมันเร็วๆถามว่ามันดีดกลับไหมมันเด้งกลับแหละ แต่ว่ามันถ้าเราวิ่งช้าเกินไปผมรู้สึกว่ามันยัง เรียกประสิทธิภาพออกมาไม่เต็มที่เนาะสำหรับคุณจ่าย 9,400 อ่ะแต่ว่าคุณเรียกประสิทธิภาพไม่เต็มที่มันก็จะนิดนึงอ่ะเนาะ แต่กับคู่นี้ผมรู้สึกคนวิ่งช้าใส่ง่ายกว่า เพราะว่าแบบมันเป็นรองเท้าที่แบบไปเรื่อยๆได้ช้าก็ได้เร็วก็ดีเนาะแต่คู่นี้อาจจะต้องแบบช้าก็ได้แหละ แต่ว่า มันจะเรียกไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่แต่ถ้าเร็วอ่ะคุณแบบโคตรสนุกจริงๆ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับรองเท้าทั้ง 2 คู่นะครับสำหรับ Adidas Adizero Adios Pro 3 และเจ้า Nike Alphafly 3 นะครับก็ใครลองทั้งคู่แล้วเนี่ยมีความเห็นคล้ายผมหรือว่าแตกต่างจากผมยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JAY RUNS ไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเผื่อมีคลิปใหม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับคลิปหน้าก็วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย